สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปด เที่ยวไปได้ความรู้เราก็จะมาเรียนเรื่องภาษาถิ่น ตัวชี้วัดท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหก เลือกใช้ภาษามาตรฐานและภาษาถิ่นได้เหมาะสมกับกาลเทศะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถใช้คำภาษาถิ่นได้ถูกต้อง เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความหมายของภาษาไทยมาตรฐาน นักเรียนสามารถบอกความหมายของภาษาไทยมาตรฐานได้ ลองมาอ่านคำกันนะคะ แล้วดูว่าเป็นภาษาถิ่นไหนนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าคง คงที่หมายถึงอะไรคะ ข้าวโพดบ้านเรานั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาษาถิ่น ถิ่นไหนคะ ภาษาถิ่น อะไรคะ ช่วยกันทายสิคะ ภาษาถิ่นใต้ค่ะ จำไว้นะคะ ต่อไป โขดค่ะ โขดหรือแปลว่าโกรธนะคะ อาจจะมีถิ่นกลาง ถิ่นใต้ ถิ่นอีสาน ถิ่นเหนือ คิดว่าถิ่นอะไรคะ ใช่อีสานไหมนะ ไม่ใช่ค่ะ นี่คะ ถิ่นอะไรเอ่ย เป็นของถิ่นเหนือนะคะ ประเทศไทยนะคะ มีการใช้ภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาถิ่นในชีวิตประจำวัน แต่มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ อ่า เรามาดูภาษาไทยมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นภาษาที่ใช้พูดและเขียนเป็นทางการ เช่น เขียนรายงาน การเขียน การพูดรายงาน และก็เอกสารราชการต่างๆ ส่วนภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้พูดตามท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อให้เข้าใจกันในท้องถิ่น อ่า เรามาดูนะคะ ภาษาถิ่นแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทยมีภาษาเป็นของตนเองเรียกว่าภาษาถิ่น โดยสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ จะมีถิ่นกลาง ถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน และถิ่นใต้ อ่า เรามาดูอันแรกกันนะคะ สวัสดีเจ้า มาแอ่วบ้านเฮาเจ้าเหนือ มีตี้แอ่วจัดนัก อ่า นักเรียนคิดว่าเป็นภาษาถิ่นของอะไรคะ ภาษาถิ่น อะไรคะ ภาษาถิ่นเหนือ นะคะ อ่าต่อไปค่ะ เป็นจังไดสำบายดีบ่มาอีสานบ้านข่อยสิพาไปกินตำส้มแซ่บๆอ่านี่เป็นภาษาถิ่นอะไรคะ เป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ อ่าต่อไป สวัสดีค่ะ แวะมาเที่ยวเมืองหลวงของประเทศกันนะคะอ่าเป็นภาษาถิ่นอะไรคะ ภาษาถิ่นกลางที่เราใช้กันอยู่นะคะ อ่าสุดท้าย มาเที่ยวปักใต้บ้านชั่น ตะเลสวยนัดอ่าเป็นของภาษาถิ่นอะไรเอ่ย ภาษาถิ่นใต้นั่นเองค่ะ เรามาดูต่อนะคะ การแบ่งภาษาถิ่นดังกล่าวนี้เป็นการแบ่งโดยอาศัยประชากรจำนวนมากในท้องถิ่นนะคะ เป็นผู้ใช้ภาษา ซึ่งเป็นการแบ่งอย่างกว้างๆอ่าเรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ภาษาถิ่นเหนือ อ่าก็จะอยู่ในจังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นนี้เช่น เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย น่าน แพร่นะคะ ต่อไปภาษาถิ่นอีสาน จังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นนี้ก็คือ ขอนแก่น นครราชสีมา หนองคาย นครพนมค่ะ ต่อไปภาษาถิ่นกลาง จังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นนี้เช่น นนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี อ่าและภาษาถิ่นใต้นะคะ จังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นนี้ก็คือ กระบี่ ภูเก็ต พังงา สงขลา อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างจังหวัดนะคะอ่าเราก็ค่อยศึกษาว่า จังหวัดอะไรใช้ภาษาอะไรนะคะ แต่ละภาคจะใช้ไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน อันนี้อันนี้ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นอีสาน อันนี้ก็ภาษาถิ่นเหนือนะคะอ่าเรามาดูภาษาไทยมาตรฐานอันแรกกันนะคะ พูด ภาษาถิ่นใต้คือเหลง ภาษาถิ่นอีสานคือว่าว ภาษาถิ่นเหนือคืออู้อ่าต่อไปค่ะ มองนะคะ ภาษาถิ่นใต้คือเล ภาษาถิ่นอีสานคือบึง ภาษาถิ่นเหนือคือพอ ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานคำว่าอร่อยนะคะ ภาษาถิ่นใต้คือโรย ภาษาถิ่นอีสานแซ่บ ภาษาถิ่นเหนือคือลำ ภาษาไทยมาตรฐานคำว่าฝรั่งนะคะ ฝรั่ง ภาษาถิ่นใต้คือชมพู่ ภาษาถิ่นอีสานคือสีดา ภาษาถิ่นเหนือคือมะก๊วยแก๋ว ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐาน โมโห ภาษาถิ่นใต้คือวิบ ภาษาถิ่นอีสานสุน ภาษาถิ่นเหนือโคดนะคะ อ่าต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานเข็มขัด ภาษาถิ่นเหนือคือ สายห้าง ภาษาถิ่นอีสานคือเข็มขัด แล้วก็ภาษาถิ่นใต้สายรัด ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐาน ตะไคร้ ภาษาถิ่นเหนือ จักไค ภาษาถิ่นอีสาน หัวสิงไค ภาษาถิ่นใต้ ใคร ใคร ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานวิ่ง ภาษาถิ่นเหนือคือ ล่น ภาษาถิ่นอีสาน เลน เล่น ภาษาถิ่นใต้ เลน ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานเมื่อวาน ภาษาถิ่นเหนือ ตะวา ภาษาถิ่นอีสานเมื่อวาน ภาษาถิ่นใต้ เหล็กว่า ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานพรุ่งนี้ ภาษาถิ่นเหนือคือวันพุธ ภาษา ถิ่นอีสานมื้ออื่น ภาษาถิ่นใต้ต่อโพลก ภาษาไทยมาตรฐานโกรธ ภาษาถิ่นเหนือ โขด ภาษาถิ่นอีสานเครียด ภาษาถิ่นใต้วิบ ต่อไปค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานรับประทานนะคะ ภาษาถิ่นเหนือกิน ภาษาถิ่นอีสานกิน ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นใต้กินนะคะ แล้วก็ยังมีคำอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ในของภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และก็ภาษาถิ่นใต้นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ครูผันยกขึ้นมานะคะ ที่ในที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เอามาให้นักเรียนได้ดูกัน วันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ความรู้ในเรื่องของภาษาถิ่นอ่ะก็จะมีภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นใต้อ่าภาษาถิ่นกลางคือ ภาษาไทยมาตรฐานที่เราใช้อยู่ ทุกวันนั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถใช้ภาษาถิ่นได้ถูกต้องนะคะทีนี้ นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสามนักเรียนเปิดไปดูเลยค่ะ เติมคำภาษาถิ่นที่มีความหมายเดียวกันอ่า จะมีช่องความหมายมาให้แล้วก็นักเรียนเขียนนะคะ ภาษาถิ่น ใช้คำว่าอะไรบ้างอ่าภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นกลาง และก็ภาษาถิ่นใต้นะคะนักเรียนก็ดูนะคะ ความหมายของเขาคืออะไรนักเรียนก็นำมาเติมให้ถูกต้องนะคะอ่าเหมือนอย่างเช่น ข้อหนึ่งนะคะ อ่า เปล่งเสียงออกเป็นถ้อยคำภาษาถิ่นกลางก็คือพูดอ่า สถานที่ซื้อขายสินค้าก็สองนะคะ ภาษาถิ่นกลางคือตลาด ข้อสามสรรพนามแทนตัวผู้พูด ภาษาถิ่นกลางคือฉัน ข้อสี่นะคะ ดูภาษาถิ่นกลางคือมอง ข้อห้ามีรสดี ภาษาถิ่นกลางคืออร่อย ข้อหกเล่าเรื่องที่ไม่จริง ภาษาถิ่นกลางคือโกหก เจ็ดนะสรรพนามแทนตัวผู้ฟัง ภาษาถิ่นกลางคือเธอ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ใบหยักหยับหยาบก้านยาวผลกินได้ ภาษาถิ่นกลางคือมะละกอนะคะ ส่วนที่เหลือนักเรียนก็หามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ในภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นใต้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เติมในภาษาถิ่นกลางให้ถูกต้องด้วยค่ะ นักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนหลักภาษาหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าและหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะสำหรับวันนี้ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ